ฉันได้ยินเสียงอะไรอยู่ใต้เตียง ฉันต้องเช็คดู ฮึบ พบกับ อะไรก็ไม่เห็นจะมีอะไรเลยนี่นา Center for General Hospital Surgical Room ตีสอง ห้องผ่าตัด หรือเปล่า เอาละอีกแค่นิดเดียว กรรไกรครับคุณหมอ ตัดชุบ ชุบชุบ แล้วก็เสร็จแล้ว เรียบร้อย 2 ชั่วโมง ใช่ไหม มันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นนะ แต่ว่าพวกเราใช้ไป 4 ชั่วโมงเลยทีเดียว ไอ้ความดันหรืออะไรวะเนี่ย the blood pressure ความดันเลือดนี่มันทำให้เราต้อง ลำบากเลยนี่ แต่ก็ ถือว่าสำเร็จนะครับคุณหมอ ไม่ใช่ ด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์ ใช่ ให้เขาอยู่ภายใต้การสังเกตการไว้ก่อนนะ เดี๋ยวฉันจะมาเช็คอีกทีพรุ่งนี้ ฉันต้องขับรถอีกไกลเหรอ ใช่ไหม โอเค เอาละ รีบออกไปจากที่นี่ดีกว่า ฉันไม่อยากกลับบ้านสายนะ โอเค เราน่าจะเป็นด็อกเตอร์เมื่อกี้นี้หรือเปล่า ไปที่ elevator elevator นะฮะ ไปที่ลิฟต์นะฮะ ลิฟต์ ลิฟต์ในภาษาอังกฤษและ UK ส่วน elevator นั้น USA นะฮะ ไปที่ทางออก Let's get it on มันไม่มีใครอยู่เลยใช่ไหมเนี่ย ที่นี่ <laughs> ไปที่รถ มันแค่บอกให้ ทีเดียวไม่ได้ออกมาจากโรงพยาบาลนะฮะ ก็ขึ้นรถกลับบ้าน 10 ชั่วโมงต่อมา คิวจัด อุ้ย โอ้โห เต็มเต็ม สวยแล้ว เอ้ย อะไรวะเนี่ย ฉัน เพิ่ง <laughs> ชนคน โอ้ my god Holy shoot Holy มึงเป็นหมอไม่ใช่ไอ้หมอด็อกเตอร์ โอ้ไม่นี่แย่แล้วล่ะ นี่คงจะไม่ใช่ scam ใช่ไหมเนี่ย จะต้องทำยังไง เอ้ย scam อะไรแม่งชนซะขนาดนี้ โอ้โห take her to ต้องพาไปโรงพยาบาลดิ โอ้ย ฮะช่วยฉันด้วยเร็วเข้า เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมเป็นหมอนะ หมอผ่าตัดนะ surgeon I can take you to เดี๋ยวผมพาคุณไปโรงพยาบาลได้ไม่ต้องเป็นห่วง ได้โปรดที่ฉันได้โปรดเขาจะได้ตัวฉันแล้ว หัวใครวะ ใคร คือได้ ใครจะได้ตัวเธอ Who the hell โอ้ย ขอโทษนะฮะไม่ได้ตั้งใจ ไปเร็ว ขึ้นรถ อุ้ยใครโทรมาเอง ตรงไหนวะ ฮะ อยู่ไหนเสียง เอาไม่ใช่ <laughs> กด F เพื่อรับ โทรศัพท์ เฮ้ยขึ้นรถก่อนแล้วค่อยรับก็ได้ ฮัลโหลนี่ใครอ่ะ ทิ้งยายผู้หญิงนั่นไว้ ที่นี่ เออวะ ไม่ ฉันไม่ใช่ดิไม่เธอต้องการความช่วยเหลือ ทิ้งยายผู้หญิงนั่นไว้ตรงนั้น แกเป็นใครวะ ยายผู้หญิงนั่นน่ะเห็นมากเกินไปแล้ว หล่อนจะต้อง ตาย นี่แกเป็นคนที่พยายามจะทำร้ายเธออย่างนั้นเหรอ ทิ้งเธอไว้เดี๋ยวนี้ ไม่งั้นแกจะเสียใจ ฉันพูดเพราะหวังดีกับนายนะเนี่ย ฉันจะไม่ทิ้งใครทั้งนั้น และฉันก็จะไปหาตำรวจและฉันจะบอกตำรวจเกี่ยวกับเรื่องนี้ไอ้ฆาตกร แกน่ะโดนจับแน่ แกจะได้รับในสิ่งที่แก ต้องได้รับ ก็เหมาะกับแกดี อุ้ย ฉันต้องรีบออกไปจากที่นี่ไปดิฮะ โอ้โห ไปทางไหนอย่าบอกนะว่าอ๋อนึกว่าให้ขับ ไปเพื่อน ไปเร็ว หยุดรอก่อนได้ไหมเนี่ย ไปครับ จะถึงไหมเนี่ย จะถึงโรงพยาบาลหรือเปล่าหรือว่าจะโดนอะไรก่อนเฮ้ยมองอะไรนี่ มีรถตามมาเพื่อนไปเร็ว อย่ามองอย่ามอง เดี๋ยวชน เฮ้ยโอ้โหมาแล้ว เกิดการปะทะ ทำไง ทำยังไงต่อ หันได้ไหมเนี่ย หันไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้เลย เฮ้ย อย่า มึงมองอะไรแล้วไม่มีกระจกหลังหรือไงเนี่ยฮะ หันไปมองเดี๋ยวก็ชนหรอก อุ้ย มืดแล้ว เอาแล้ว อุ้ย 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 อ้าว หายไปแล้ว ไปไหนแล้วจังหวะนี้ ถ้ามันอยู่ข้างหน้านี่มันก็จะเวอร์เกินไปนะฮะ นะครับ อีกตั้ง10นาทีเลยนะ เอาเดี๋ยวถึงแล้วเหรอ อะไรวะ ไม่เห็นถึง10นาทีเลยครับมาแป๊บเดียวเอง มาแล้ว ไป เอ้ย ทำใจดีไว้นะเพื่อน ไม่ใช่ดิ ทำใจดีๆไว้นะครับ เรามาถึงแล้ว เรามาถึงโรงพยาบาลแล้ว อ้าว Good Ending ว่ะ Ending ที่1เนี่ยฮะ If you enjoy the game โอเค เรามาดูฉากจบที่2กันดีกว่านะฮะ ว่ามันจะเป็นยังไง เฮ้ย ไม่นะ แย่แน่เลย ฉันจะทำยังไงดี หนีแล้วกัน ไม่ นี่มันมากเกินไป ฉันไม่รอดแน่ ฉันจะเสียทุกอย่าง ทั้งลายเส้นของฉัน ทั้งชื่อเสียง ฉันจะทำตัวเองเข้าคุกไม่ได้ หนีแล้วจะโดนเลย ไปดิฮะ Let's go มันจะ bad ending ยังไงวะ เฮ้ย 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 ทำอะไรเนี่ย เหยียบเลยเหรอ ไปแล้ว อ้าว นี่ฉันทำอะไรลงไปเนี่ย ฉันควรจะช่วยเหลือผู้คนสิ แกยังสามารถช่วยเหลือเธอได้ ใครวะเนี่ย เอ๊ะ อะไรวะ นี่ฉันดื่มมากเกินไปหรือเปล่าวะเนี่ย น้ำเย็นน่าจะทำให้ฉันมีสติมากขึ้น ฉันต้องไปอาบน้ำหน่อยแล้วกัน ล้างหน้าล้างตา ตรงนี้ โอเค ล้างหน้าล้างตาหน่อย อุ้ย Oh my god นั่นมันอะไรอ่ะ นี่ฉันเห็นภาพหลอนเหรอ ฉันรีบไปเข้านอนดีกว่า โอ้ย เข้านอน เข้านอนเพื่อน แล้วทำไมห้องมันแคบอย่างนี้ <laughs> ทางเดินอย่างแคบเลย <laughs> ห้องนอนอยู่ไหน โอเค นอนดีกว่า เนี่ยเมื่อกี้นี่มันอะไรอะ เฮ้ย ฉันได้ยินเสียงอะไรอยู่ใต้เตียง ฉันต้องเช็คดู ฮึบ พบกับ อะไร ก็ไม่เห็นจะมีอะไรเลยนี่นา เฮ้ยชื่อ แกยังสามารถช่วยเธอได้ มันยังไม่สายเกินไป อะไรวะ ไปสิ ไปไหนวะ มันยังไม่สายเกินไปเหรอ ไปที่ไหนวะ เอาอันนี้มันเพิ่งผ่านมาแป๊บเดียวเหรอ ไปดีฮะ ไปดี ไปเร็วเพื่อน ไหนประตูหน้าวะเนี่ย เออ ประตูหน้า โอเคตรงนี้ ไปดีครับ โอ้โห ฉันหวังว่าเธอจะยังมีชีวิตอยู่นะเนี่ย โอ้ยทำไมเลือดมัน แล้วอันนี้อะไรเนี่ย เออ เธอตายแล้ว What แกฆ่าเธอยังไงล่ะ เอา เธออยู่ที่นี่ เสียงใครวะสีแดง Oh my god อุ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย นี่ฉันเมาเกินไปหรือเปล่า ฉันฆ่าเธอ ฉันเป็นคนฆ่าเธอ ฉันไม่สมควรจะเป็นหมอ ฉันเป็นฆาตกร ฆาตกรต้องได้รับได้สิ่งที่ควรจะได้รับ เฮ้ย What the hell มันมีปืนได้ไงเนี่ย Oh my Oh my ไม่นะเพื่อน อือหือ Bad End จบ แล้วก็จบกันไปนะสำหรับเกม White Coat Red Hands ทีนี้ก็เข้าใจแล้วว่า White Coat Red Hand หมายถึงอะไรนะฮะ หมายถึงหมอนะฮะใส่โค้ทสีขาวนะฮะ มือสีแดงก็เป็นมือที่เปื้อนเลือดนะฮะที่ขับรถชนคุณผู้หญิงคนนั้นไปนะฮะ แต่เราก็ไม่ได้เป็น Red Hand ในตอนแรกนะเพราะเราช่วยไว้ ก็ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บาย